สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องมาริสา channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามี บอนสีสวยๆที่บ้านกันค่ะ เราก็เลยจะนำบอนสีสวยๆมา ทำวิธีปลูกและวิธีดูแลรักษาทำยังไงให้บอนสีสวยงาม อยู่ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในกระถางนะคะ เราก็ใช้วิธีการปลูกแบบธรรมชาติค่ะ แต่เราก็จะมีวิธีทำยังไงให้บอนสีสีสวยสีสดอยู่นานนะคะ ไปค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะเรามาเริ่มการปลูกกันเลยนะ เดี๋ยวเรามี ที่เราจะใส่ในกระถางลงไป แล้วก็ใส่หินลงไป เพื่อว่าข้างล่างเขาจะได้ระบายน้ำ
หลังจากใส่หินลงไปแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นอีกหนึ่งชั้นค่ะ ตามด้วยดินนะคะ ดินนี่เป็นส่วนผสมของใบก้ามปูเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดินสำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆหาง่ายนะคะ
ใส่ดินลงไปเสร็จนะคะ <laughs> เมยาจะกินด้วยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นไม้ที่เราเตรียมปลูกนะคะ น้องคะ โอเคค่ะ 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 เดี๋ยวเราใส่ดินลงไปนะคะ ใส่ดินลงไปเสร็จ
ค่ะ เมื่อเราจัดการกับน้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มการปลูกกันเลยนะคะ วันนี้เราปลูกบอนสีพันธุ์ฮกหลงค่ะ แล้วเราก็ได้เครดิตจากแม่ก้อยพาทำ channel นะคะ วิธีการแตกหน่อให้ได้เร็วขยายพันธุ์ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เราก็แค่เอามีดกรีดด้านข้างมีดที่คมนะคะ เราก็ใช้เป็นมีดแกะสลักเลยค่ะ กรีดด้านข้างแล้วก็เก็บพับเข้าที่เดิมนะคะ นี่แหละค่ะง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะได้ บอนสีที่แตก หน่อแตกกอออกได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาแค่เอาฝังเข้าไปในดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาถาดมารองข้างล่างก่อนนะคะ เราต้องมีถาดรองน้ำนะคะ เพื่อว่าน้ำเขาจะได้ชุ่มๆอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะมีวิธีทำให้บอนสีของเราสีสวยสดอยู่ตลอดเวลานะคะ
และมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ทำให้บอนสีสีสวยสีสดสีงามแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ โค้กค่ะ เรามีส่วนผสมของโค้กค่ะเพื่อนๆนะคะ ใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ เรามีป๊อกกี้ค่ะ มีโค้กโค้กเราใช้แค่ปริมาณที่ไม่ต้องเยอะนะคะ เราแบบไม่กินเหลือจากที่กินนิดหน่อยนะคะ ที่เรากินไม่หมดคือให้มันหายซ่าหายหมดไปซะก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ป๊อกกี้แล้วก็ผสมน้ำใส่เข้าไปเลยค่ะ มีป๊อกกี้นะคะ ป๊อกกี้อัตราส่วนก็เนี่ยค่ะ แค่นี้นะแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มเลยค่ะ เอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไปฉีดตาม ใบไม้ของเรานะ สีจะสดจะสวยจะอยู่นานมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนอกจากการปลูกของเรานะคะ นอกจากการปลูก ที่ถูกวิธีนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ฉีดพ่นให้ใบแค่อาทิตย์ละ1ครั้งพอนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ฉีดได้เลยนะคะ ฉีดที่เราปลูกใหม่ๆเราก็ฉีดได้เลยค่ะ อาทิตย์ละ1 ครั้งเดี๋ยวเราก็ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมาริสา channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ